สวัสดีครับ พบกับช่องพาหาพาม่วน มื้อนี้เราก็จะมาทำเรืออีกคือเก่าครับ อาจจะบ่ได้ถ่ายเป็นวิธีทำนะครับ ก็จะเป็นถ่ายให้เบิ่งนะครับ ถ่ายให้เบิ่งว่า ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนเฮ็ดแนวใดนะครับ คลิปว่างหันเราก็ ถ่ายให้เบิ่งโตโมนเรือนะครับ มันจะเป็นสีดำนะครับ บัดนี้ โตโมนเรือสีดำเราก็มาลงแว็ก ลงแว็กแล้วก็ มาลงลอกแบบนะครับ ลงน้ำยา พี วี เอ ลอกแบบ แล้วก็เราก็จะมาลงสีนะครับ ตัวนี้ ผมก็ลงสีนะครับ เป็นสี สีน้ำเงินกับสีขาวนะครับ ผมจะถ่ายเป็นขั้นตอนแนวนี้ เพราะว่าช่วงนี้บ่บ่มีคนถ่ายคลิปให้นะครับ ผมก็เลยต้อง เฮ็ดแล้วผมจั่งได้ถ่ายคลิป นี่ครับ เบิ่งทางมาหันมันบ่ค่อยอันนี้ทางนี้ก็ อยากย้อนแสงแหน่ นะครับ คือตรงนี้ผมใส่เป็นลาย แต่ว่ามันสองสี เวลาแกะออกมันจะบ่เป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นลาย ตามที่เรา เฮ็ดไว้ คือตัวนี้สีผสมในน้ำยานะครับ เป็นสี ของเขาเองเลยนะครับ เป็นสีเจล สี สำหรับน้ำยาเรซินนะครับบ่แม่นสีทั่วไปนะครับ บางคนก็อาจจะเข้าใจว่าเป็นสีน้ำมันหรือสีอัน อื่น แต่ว่ามัน ใส่นำกันบ่ได้นะครับ ถ้าสีน้ำมันนี่ก็คือรุ่นเก่า เรือรุ่นเก่า เฮาแล้วแล้วก็เฮาก็ เอามาทาทีหลังจั่งซี้นะครับ ตัวนี้ต้องทาลงในโมนเรือนะครับ ทาลงในแบบเรือ นะครับ ทาลงในแบบเรือ เฮาอยากได้แบบใดเฮาก็ทาแต่งเอา สีขาวก็มันสิเลอะนี่คือเฮากันสีน้ำเงินไว้แล้วนะครับ กันสีน้ำเงินไว้แล้วเฮาจั่งมาทาสีขาว แม่นสิเลอะก็บ่เป็นหยังครับ เพราะว่ามันอยู่ทางใน บัดนี้ ขั้นตอนต่อไปนี่ก็จะเป็น ลงใยนะครับ สมมุติ คือคือเฮาลงสีไว้แนวนี้แล้ว ลงสีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ รอให้สีแห้งนะครับ ก็แห้งแล้วละ แต่ว่าก็บ่ทันได้ฉีกผ้านะครับ มื้ออื่น หรือมื้อฮื้อก็อาจจะเป็นลงใย ลงใย ไฟเบอร์ ลงใยไฟเบอร์ ที่เขามักถามกันว่าใส่จักชั้นนะครับ โตเรือของผมนั่นใส่อยู่สามชั้น บัดนี้มันก็จะมาทับกันอีก เพราะว่าส่วนทับมันหลายนะครับ ผมตัด ฉีกใยใยมัน เมตรสี่เส้นห้าสิบสองเส้นก็ จะอยู่ถ้าริมนี่โผล่ขึ้นมานี่ ลงมานี่ก็ ประมาณสิบห้าเส้นนี่สิบห้าเป็นสามสิบละ สี่สิบห้าสิบสองเส้นเกือบกลางแล้วนะครับ เกือบกลางแล้ว บัดนี้ข้างนี่ก็ไปนี่บัดนี้ปูท้องก็ ส่วนจากจากนี่มานี่ ส่วนท้องถ้าเทียบเทียบแล้วส่วนท้องนี่จะหนาเป็นพิเศษนะครับ ด้านข้างนี่ ด้านข้างนี่จะอยู่สามชั้นส่วนท้องช่วงช่วงมุมจะเป็นแข็งช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้จะแข็งเลยล่ะ ช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้มันจะได้เป็นเนื้อใยอยู่หกชั้น หกชั้นนะครับช่วงนั้น บัดนี้เฮาก็ มา มาหุ้มกงอีกหุ้มกงเข้าไปอีก สองชั้น ก็เป็นจักชั้นล่ะครับ จากสามเป็นห้าชั้น มันก็จะเป็นโตเรือนี่หนาอยู่ห้าชั้น บ่ทันไล่รวมทั้งข้างนะครับถ้าไล่ทั้งข้างเข้าไปอีกเพิ่มอีกสาม มันก็หนาเข้าไปอีกนะครับ แต่ว่าอันนี้คือไล่โตเรือนี่มันจะได้อยู่ห้าชั้น รวมทั้งหุ้มกงแล้ว ถ้าไล่ทั้งข้างเข้าไปอีกสามก็เป็นแปดชั้น แต่ว่าเฮาไล่แค่สามชั้นนะครับคือบอกลูกค้า ว่าสามชั้น แต่ว่าส่วนมันหนาเกินไปนั่นก็ เป็นได้ดีของลูกค้าไปนะครับ เรือของผมนี่บีบเลยครับทั้งข้างนี่บีบทั้งข้างทั้งท้องบ่มีบุบนะครับ เพราะว่าส่วนส่วนที่มันแข็งนี่เห็นบ่ครับ ส่วนดูกทั้งข้างมัน ทั้งข้างมีดูกแล้วก็ร่องกลางนี่มีดูก ท้องนี่จะมีดูกอยู่สามดูกนะครับ บัดนี้ก็มายึดกง กงไฟเบอร์อีก มันก็จะแข็งไปเลยนะครับ โตพินเรือนี่ก็จะเป็นโตไฟเบอร์ ที่ได้เป็นไฟเบอร์เต็มลำนะครับ เรือที่เฮ็ดออกจากนี้ ก็ถ้าถามว่าแพงบ่สำหรับผม ผมว่าบ่แพงนะครับถ้าเทียบเป็นไฟเบอร์เต็มลำ ถูกด้วยซ้ำเพราะว่าราคาสีนี่ก็ แพงล่ะ ราคาสีนี่ก็แพงนะครับแพงกว่าสีธรรมดา ห้าเท่าหกเท่าเลยล่ะ ราคาสี แล้วก็ยังมาเป็นไฟเบอร์เต็มลำนะครับ ไฟเบอร์เต็มลำนี่คืออายุการใช้งานใช้ไปเลยครับใช้ยาวๆไปเลย ใช้ยาวๆนะครับ ตัวนี้ ตัวพินด้านบนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ตัวนี้เป็นเป็นพินด้านบน แต่ว่าตัวนี้มันเป็นของรุ่นแปดเมตร สิบห้าผมก็จะต้องถอดออกมาเฮ็ดเป็นของรุ่นเจ็ดเมตรยี่สิบนะครับ เอามาสร้างของแบบตัวเจ็ดเมตรยี่สิบ สร้างตัวนี้ขึ้นไว้ ก็ผู้ใดสนใจนะครับ สั่งเรือ ศูนย์แปดหกนะครับ สองห้าสี่ หนึ่งหกสองเจ็ดนะครับ หรือทาง เฟซบุ๊ก นะครับ ชื่อว่าอ๋อนการสร้าง หรือว่าเรืออุบลนะครับ ทาง เฟซบุ๊ก ก็ ขอบคุณแฟนเพจหลายๆครับ ที่คอยเป็นกำลังแรงใจ ที่ บ่ตีบ่ด่ากันนะครับ บ่ตีบ่ด่าคือ มีหยังกับปรึกษากันได้นะครับ ขอบคุณแฟนเพจหลายๆ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้าผู้ใดมัก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ที่สำคัญ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับ ครับผม สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ